สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ครับทุกท่านครับข่าวสารมาตรการในวันนี้ครับผมมีเรื่องมาแจ้ง 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับ ท่านโฆษกรัฐบาลได้ออกมายืนยันนะครับว่าการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับจะมีการเปิดลงทะเบียนอย่างแน่นอนนะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับก็คือเดือนมกราคม 69 นะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นช่วงระยะเวลานะครับก่อนที่รัฐบาลชุดปัจจุบันจะมีการประกาศยุบสภานะครับเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับจะดำเนินการนะครับแค่ถึงสิ้นเดือนมกราคมเท่านั้นฉะนั้นแล้วก็เป็นโอกาสเดียวครับถ้าหากว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สำหรับรัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็จะต้องเปิดในเดือนมกราคมอยู่แล้วนะครับโดยท่านโฆษกรัฐบาลได้แจ้งนะครับว่าการลงทะเบียนรอบใหม่นี้จะเป็นการทบทวนสิทธิ์คนเก่าหมายความว่าคนเก่าไม่ต้องทำอะไรครับรัฐบาลจะมีการทบทวนสิทธิ์ให้เลยโดยอัตโนมัติท่านแค่รอฟังผลว่าท่านจะได้ใช้สิทธิ์ต่อหรือว่าจะถูกตัดสิทธิ์นะครับส่วนท่านใดที่ปัจจุบันไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐก็จะสามารถมาลงทะเบียนได้ในรอบนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณสมบัติเบื้องต้นก็คืออายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปสัญชาติไทยรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีเงินฝากไม่เกิน 100,000 บาทนะครับส่วนเกณฑ์เรื่องที่ดินนะครับก็ต้องรอหลักเกณฑ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นอย่างไรหรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเมื่อมีการลงทะเบียนรอบใหม่นี้แล้วนะครับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐยังมีวงเงินเท่าเดิมก็คือเดือนละ300 บาทนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนวงเงินแต่อย่างใดรวมถึงสวัสดิการรายการอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเงินค่าเดินทาง750 บาทนะครับเงินค่าแก๊ส80 บาทต่อ 3 เดือนนะครับก็ยังเหมือนเดิมเช่นเดียวกันสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังได้200 บาทเข้ามาในช่วงทุกวันที่ 20 ของทุกเดือนเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับกำลังรอข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เฉพาะคนใหม่เท่านั้นเนี่ยนะครับท่านสามารถรอข่าวได้เลยครับว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับเรื่องต่อไปนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งก็เช่นเดียวกันครับคนละครึ่งจะมีเฟส 2 อย่างแน่นอนและเฟส 2 นะครับจะเป็นช่วงเวลาอื่นไปไม่ได้ครับนอกเหนือจากเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลก็มีระยะเวลาเพียงเท่านี้เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วนะครับเดือนมกราคมครับจะมีการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เฟส 2 นะครับซึ่งการเปิดลงทะเบียนในรอบนี้จะให้สิทธิ์สำหรับคนที่ยังลงทะเบียนไม่ทันก่อนให้มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นอันดับแรกนะครับต่อมาครับจะมีการช่วยเหลือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะครับซึ่งรูปแบบการช่วยเหลือผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นนะครับก็จะต้องมีการให้สิทธิ์นะครับโดยการใช้สิทธิ์นั้นก็จะต้องใช้สิทธิ์แบบไม่ผ่านสมาร์ทโฟนส่วนรูปแบบจะเป็นอย่างไรอย่างเป็นทางการนั้นเดี๋ยวต้องรอการประกาศอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าหากว่าท่านใด ไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยเนี่ยแล้วท่านอยากจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งแต่ว่าก็ใช้ไม่ได้เนื่องจากว่าไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยท่านสามารถรอรับความช่วยเหลือได้เลยครับเพราะว่ารัฐบาลยืนยันว่าจะมีการช่วยเหลือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็ต้องมาดูนะครับว่าการให้ความช่วยเหลือจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับทีนี้มาพูดถึงโครงการคนละครึ่งกันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนได้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยนะครับอย่างน้อยครั้งแรก1ครั้งก่อนเนี่ยนะครับท่านจะต้องใช้สิทธิ์อย่างน้อย1ครั้งเป็นครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ก่อนเวลา 5 ทุ่มนะครับซึ่งถ้าหากว่าเลยเวลา 5 ทุ่มของวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ไปแล้วนะครับถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์อย่างน้อย1ครั้งเป็นครั้งแรกเนี่ยรัฐบาลก็จะตัดสิทธิ์ของบุคคลคนนั้นแล้วก็เอาสิทธิ์นี้นะครับไปรวบรวมนะครับไปเปิดเป็นเฟส 2 ในช่วงเดือนมกราคมสำหรับคนที่ยังลงทะเบียนไม่ทันนั่นเองนะครับทีนี้ก็ต้องขอแจ้งนะครับว่าสำหรับท่านใดที่กำลังใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในปัจจุบันนะครับในเดือนมกราคมถ้าหากว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยถ้าหากว่าท่านใดอยู่ในหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับก็คือรายได้ไม่เกิน 100,000 เงินฝากไม่เกิน 100,000 เนี่ยท่านสามารถไปลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกคนนะครับสำหรับผู้ที่ปัจจุบันใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่นะครับสำหรับข่าวทิ้งท้ายในวันนี้นะครับวันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับหวยเกษียณหรือหวยกอชนะครับหรือชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือสลากกอชนะครับวันนี้ครับกฎหมายนะครับของสลากกอชนะครับหรือหวยเกษียณเนี่ยได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับและในประกาศนะครับก็ได้มีการระบุว่าจะให้มีผลบังคับใช้นะครับหลังจากที่ผ่าน 60 วันนับจากวันนี้ไปแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็หมายความว่าหวยเกษียณหรือสลากกอชเนี่ยสามารถที่จะมีการวางจำหน่ายได้อย่างเป็นทางการก็คือนับจากวันนี้ไปอีก 60 วันก็คือประมาณเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับฉะนั้นหลังจากนี้เราก็สามารถที่จะรอได้เลยครับว่าใครสนใจที่จะซื้อสลากกอชสามารถที่จะรอว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะมีการจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับซึ่งสลากกอชนี้นะครับคนไทยทุกคนนะครับที่อายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับสามารถซื้อได้ทุกคนไม่ได้มีการจำกัดอาชีพรายได้หรือสถานะใดๆเลยครับแค่เพียงสัญชาติไทยอายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับราคาของสลากก็คือใบละ 50 บาทใน1ใบนั้นก็จะมีหมายเลขกำกับไว้อยู่นะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรซึ่งหมายเลขนี้นะครับก็จะมีการจับออกสลากนะครับหรือเรียกว่าเป็นการออกรางวัลเนี่ยทุกสัปดาห์หมายความว่าถ้าหากว่าท่านซื้อมา1ใบท่านจะสามารถลุ้นโชคได้งวดเดียวนะครับแล้วงวดนั้นก็คือเป็นงวดของแต่ละสัปดาห์เท่านั้นเองหมายความว่าถ้าหากว่าท่านซื้อสัปดาห์นี้ท่านก็ลุ้นของสัปดาห์นี้ถ้าหากว่าไม่ถูกก็แปลว่าสัปดาห์ต่อไปท่านก็ต้องซื้ออีกใบหนึ่งนะครับถึงจะสามารถลุ้นโชคต่อได้หมายความว่าเป็นการลุ้นโชคทุกสัปดาห์ต้องซื้อใหม่ทุกสัปดาห์ถ้าหากว่าจะลุ้นโชคให้ครบทุกงวดนะครับซึ่งจะมีการออกรางวัลนะครับทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์นะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านถูกรางวัลเนี่ยรางวัลที่1มูลค่า1ล้านบาทมีสัปดาห์ละ5รางวัล รางวัลที่ 2 1,000 บาทมีถึง 10,000 รางวัลในแต่ละสัปดาห์นะครับประเด็นก็คือว่าแม้ว่าท่านจะถูกหรือไม่ถูกก็ตามเนี่ยนะครับเงินที่ท่านซื้อไปเนี่ยนะครับใบละ50 บาทเนี่ยนะครับรัฐบาลจะเก็บให้ท่านทั้งหมดครับแล้วท่านจะได้คืนทั้งก้อนนะครับเมื่อท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ส่วนท่านใดที่อายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ก็สามารถซื้อได้ครับและท่านจะได้รับเงินคืนก็ต่อเมื่อครบระยะเวลา 5 ปีแล้วนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าระหว่างนั้นนะครับมีการเสียชีวิตก่อนเนี่ยทายาทก็จะได้เงินทั้งหมดได้คืนเต็มจำนวนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งการซื้อสลากกชนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามีราคาใบละ50 บาทและมีวงเงินสูงสุดนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับท่านจะซื้อกี่สัปดาห์สัปดาห์ละกี่ใบก็ได้ใบละ50 บาทเนี่ยนะครับแต่มีข้อแม้เดียวครับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยท่านจะซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับและเงินที่รัฐบาลเก็บไว้ที่บอกว่าจะคืนให้ทั้งหมดในกรณีที่ท่านไม่ถูกรางวัลเนี่ยนะครับรัฐบาลยังมีการเอาไปลงทุนและก็มีผลตอบแทนให้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านถูกรางวัลนะครับเงินรางวัลที่ท่านจะได้นั้นท่านได้ทันทีนะครับเงินรางวัลถูกเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นเลยแต่เงินที่ซื้อไปที่เป็นเงินต้นของเรานั้นจะได้คืนก็ต่อเมื่ออายุครบ60หรือครบ5ปีสำหรับคนที่อายุเกิน60นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วนะครับหลังจากนี้ไปนะครับเราก็มารอติดตามนะครับว่าทางกระทรวงการคลังโดยกองทุนการออมแห่งชาตินั้นจะมีการออกสลากนี้มาจำหน่ายในเดือนไหนนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ